ที่หนึ่งนะครับหรือเดินข้ามไปข้ามมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับขบวนรถเที่ยวชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่22เที่ยวล่องปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ มีโปรดแจ้งให้การโดยสารที่เรียบร้อยแล้วรอแจ้งการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่ง หลีกเลี่ยงจากชานชาลาที่หนึ่งหรือเดินข้ามไปข้ามมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ โปรดทราบขณะนี้สถานีศรีสะเกษที่สถานีศรีสะเกษจะให้ผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถไปประจำที่สิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากที่นั่งและเช็คตู้ด้วยนะครับขบวนรถจากเที่ยวชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่22เที่ยวล่องการส่งผู้โดยสารระหว่างปลายทางสถานีกรุงเทพเที่ยวกำหนดการ 15:31 น.ที่แรกตามมานะครับมีโปรดแจ้งการโดยสารที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นประจำที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ท่านที่ลงจากขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่22นะครับโปรดตั้งใจดูสัญญาณการฉีดวัคซีนนะครับเจลแอลกอฮอล์นะครับท่านที่ฉีดวัคซีนร่างกายใหม่ให้เตรียมสำหรับบริเวณหน้าช่องจำหน่ายตั๋วเดือนธันวาคม65นะครับสนาม